ต่อไปเราจะไป พัดพงค่ะ พัดพง ถ่ายด้วยกล้อง เอ ยี่สิบสอง Ultra ห้า จี นะคะ พัดพงค่ะ ตรงนี้อยู่ที่ บี ที เอส ศาลาแดง แมคโดนัลล์ เราเดินไปที่สีลมซอยสี่ ก็จะเงียบหน่อยคนไม่มีนะคะ สีลมซอยสี่ ตรงนี้แต่ก่อนคนก็จะเยอะ สีลมบิลดิ้ง นี่ค่ะ อันนี้คือผู้ค่ะ ตกได้ แมคโดนัลล์มาอยู่นี่แล้วนะคะ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นวัดสัน ถ้าจำไม่ผิด เปิดสักอย่างแมคโดนัลล์ เปิดใหม่ เพราะว่า แมคโดนัลล์ที่สีลมปิดไปแล้ว เราจะเดินไปพัดพงนะคะ บรรยากาศกลางคืนตอนนี้ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว นี่คือสีลมซอยสี่ นี่ค่ะ จะเป็นซอย ซอย ของ แอล จี บี ที ตอนนี้เราจะเดินไปที่พัดพงนะคะ ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว ร้านนี้สวยจัง ขึ้นชื่ออยู่นะ สวยมาก โอเค ตอนนี้ร้านบูบูสีลมนะคะ พัดพง อันนี้คือบรรยากาศ พัดพงค่ะ ในอดีต unseen กันไหมคะ ตรงนี้จะเป็นบาร์โชว์ เอส เอ็ม โชว์ค่ะ ตรงนี้ ถ้าเทียบในอดีตกับปัจจุบันก็คือต่างกันเยอะ เยอะมาก ในยุคที่หนูอยู่อ่ะ ไม่ใช่แบบนี้ บาดาบิงยังปิดเปิดอยู่เลย Black Pagoda แต่ก่อนนี่หนูมาตีลังกาอยู่นะคะบอกเลย ข้างบนน่ะ ตอนนี้ลูกค้าปล่อยไปหมดแล้ว เงียบมาก อันนี้คือสีลม นี่คือพัดพงค่ะ ณ ปัจจุบัน นี่ค่ะ นี่คือพัดพงนะคะ นี่คือทไวโลในอดีต ที่แต่ก่อนไม่มีที่จะนั่ง เนี่ย แต่ก่อนไม่มีที่จะนั่ง นี่คือทไวโลค่ะ ซึ่งเปิดเพลงดีมาก อันนี้ปิดไปแล้ว ปิดตัวไปแล้ว นี่เป็นร้านประจำที่หนูมาแต่ก่อน Radio City ก็ปิด นี่ค่ะ นี่คือพัดพงในปัจจุบัน นี่ค่ะ นั่นน่ะพัดพงนะคะ ซึ่งที่แต่ก่อนน่ะคนเยอะมาก ดูได้เลยค่ะ นี่คือพัดพงค่ะ เป็นที่จอดรถไปแล้ว แต่ก่อนจะเป็นตลาดมิดไนท์นะคะ ตลาดกลาง นี่ค่ะ นี่คือคิง บาร์คิงที่ยังดังแต่ก่อนเนี่ย คลับบาร์ปิดตัวไปเยอะมาก ด้วยกระแสการเมืองแล้วมันจะโควิดด้วย มันก็ท่องเที่ยวพังพินาศไปหมดเนี่ย ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะคะ นี่คือคิง เนี่ยธุรกิจการค้าก็ยากมากขึ้น เนี่ยค่ะ บาร์ดื่ม ก็ยาก ยากอยู่ คิดอยากทำบาร์ดื่มนะ อันนี้สวยจัง อันนี้สวยจัง เป็นบาร์ดื่มที่สวย แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วคือ อืม มันหมดไฟแล้วว่าที่จะทำ บอกเลย มันหมดไฟที่เราจะทำแล้ว อันนี้ก็สุดแล้วนะคะ นี่ออกซอยนี้ เฮ้ย แต่ก่อนจะพลุกพล่าน มีร้านดื่มเยอะมาก ทุกอย่างมัน มันหมดไปแล้วดูดิ ปิดตัวกันเยอะแยะไปหมด ด้วยพิษโควิดด้วย ด้วย เงียบไม่มีคนเลยอ่ะ นะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีบ้าง แต่มันก็ไม่ได้เหมือนแต่ก่อน มันไม่ได้ วิลิศมาหราเหมือนแต่ก่อน น่ากินมาก หุยน่ากินมาก น่ากินมาก นี่คือสีลมซอยสอง ไม่ใช่สองสิ พัฒน์พงศ์ ซอยหนึ่ง นี่ค่ะ ร้านดื่มอะไรก็ เงียบไปหมดแล้วค่ะ ทุกอย่างหมด ยุคหมดสภาพ ตรงนี้แต่ก่อนทำเป็นร้านดื่มแล้วกระจกในนวลมาทำตรงนี้ค่ะ อยากทำในร้านดื่มแต่ว่าไม่ได้แล้วอะ ฟีลลิ่งไม่ได้จริง ตรงนี้จะเป็นจุด ของบาเก เนี่ยค่ะ เงียบหมดละ ไม่มีคน คนน้อยมาก น้อยลงไปค่ะ ทุกอย่างเนี่ย นี่คือพัฒน์พงศ์ค่ะ จะไม่ได้เหมือน ในอดีตแล้ว พูดถึงนะ มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยทุกคนจะรู้จักหน่วยดี รู้จักเลยว่า อันนี้คือ คือ แต่นี้มัน มันหมดยุคแล้ว คนก็เลยไปเนี่ย ร้านดื่ม ก็เงียบเหงา ไม่มีคนแล้วค่ะ มันก็หมดไปตามยุคสมัยเนาะ มันเงียบไป คนมันก็ไม่ได้เที่ยวเหมือนแต่ก่อนแล้ว ตึกนี้แต่ก่อนทำ ตอนนี้แต่ก่อนเป็นคลับ ติดต่อให้นวลมาทำให้อยู่ แต่ว่า คุยค่าตัวไม่ลงตัว โรงแรมมนเทียนนะคะ นี่คือถนนสุรวงศ์นะคะ เลอเมริเดียน
เอมี่かもしれない。
นี่ย้อนขึ้นไปนะคะ สุลงย้อนขึ้นไป ซึ่ง ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็น ร้านนวดซึ่งจับลูกค้าพวกอาหรับซะส่วนใหญ่ เพราะอาหรับชอบนวด มันมีความชัดเจนในเนื้องานสูง นี่คือส้มตำดังๆแต่ก่อนนะคะ ไม้เลยแซ่บมาก นี่ค่ะ แซ่บมากแต่ก่อนดังมากกลับมากินบ่อย แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำงานก็คือไม่ค่อยได้มาแหละ อร่อยอร่อยส้มตำนี่ค่ะ แล้วก็ตามไปก๋วยเตี๋ยว ข้ามฟาก อันนี้คือสาริกาคาเฟ่ค่ะ ญี่ปุ่นไม่มีคนก็น้อย นี่คือก๋วยเตี๋ยวข้ามฟากนี่ค่ะ เตี๋ยวข้ามฟากนะคะ โอ้ยทำไมผอมจังเลยลูก ตัวเล็กมาก เตี๋ยวข้ามฟากนะ ร้านดังอร่อย แวะมานะคะ เนี่ย อยู่ตรงนี้ นี่คือก๋วยเตี๋ยวข้ามฟากนี่ค่ะ ตัวนั่งเต็มเลย มาได้เลย คนนั่งรอเยอะ บรรยากาศเปลี่ยนไปนะคะ ตรงนี้แต่ก่อนเป็นซอยที่เรียกว่าซอยทไวไลท์ ตอนนี้จะเป็นคอนโดแล้วค่ะ อืม ขายไปแล้ว เงียบมาก ไม่มีคน นี่สุริวงศ์ค่ะ ร้านนี้ก็ทำเป็นหมูกระทะ น่ากินมาก ดูดิ เป็นหมูกระทะ น่ากินเชียว โอ้ยนี่น่ากินมาก ไทยเบียร์การ์เด้นนะคะ ใครว่างแวะมาเลย น่ากินมาก ดูดิ บรรยากาศร้านสวยด้วย อืม โรงแรมรายา ข้างล่างแต่ก่อนจะเป็นฮอกไกโดนะคะ ปิดตัวไปแล้ว สเปซฟอเรนแล้วค่ะ ในโรงแรมบาวาน่าก็ปิดตัวไปแล้ว ก็แต่เจ้าของเขาในทุนเขาไม่ได้เดือดร้อนหรอก เขาอยู่ได้ ตึกเขาเอง นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกร้านนมูลไลท์ก็ซอยบาเก สลิกิสี่สามสอง แต่ก่อนมาทุกวันค่ะ ญี่ปุ่นมาทำหมดแล้วเนี่ย อยู่ได้ นะคะ อันนี้ก็ เวลานวดที่เดิมที่เมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเป็น อี พี ต่อไปละกันนะคะ